วันนี้จะชวนไปกินสโคนอร่อยๆที่คาเฟ่น่ารักน่ารักย่านแม่ริมค่ะทุกคนที่นี่ก็คือ
และ
The Chiang Mai Cream Tea House เขาจะเป็นคาเฟ่สไตล์อังกฤษนะคะ
เขา
ด้านนอกเนี่ยจะเป็นอิฐสีส้มแบบนี้เลยสวยมากเราขอยกร้านนี้ให้เป็นอีกหนึ่งร้านลับของเรานะคะร้านเปิดเที่ยงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ
เรา นะคะ
ปิดทุกวันจันทร์เนี่ยขับเลยคุ้มเสือมานะคะ
พิกัด
ร้านจะอยู่ขวามือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นทุ่งนาเมนูที่ร้านเขาก็มีให้เลือกเยอะนะคะ
เมนู
ทั้งชาไอศครีมเค้ก breakfast แล้วก็น้ำผลไม้จ้ะเค้กน่ากินมาก แต่ว่าตัวที่เราอยากกินเขาไม่มีขายอะวันนี้ขนมกับน้ำเสร็จแล้วก็มาเลือกที่นั่งกันต่อจ้าที่นั่งมีทั้ง
สั่ง
indoor แล้วก็ outdoor บอกไว้ก่อนนะจ๊ะว่าไม่มีแอร์เด้อแต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนค่ะเย็นสบายชิวๆผู้บ่าวเขาสั่งน้ำสับปะรดมานะคะนี่เพื่อนเราสั่งไอศครีม homemade เมนูห้ามพลาดก็คือสโคนนะคะ
เมนู
สั่งมาหนึ่งเซตจะได้สองชิ้นแล้วก็ได้กามาหนึ่งเหยือกชอบไอตัวครีมขาวๆนี้มากทุกคนเราไม่ค่อยเห็นมีที่ไหนเสิร์ฟส่วนใหญ่จะเสิร์ฟมากับแยมใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบให้มาหนึ่งถ้วยจุกๆคือฟินรสชาติสโคนก็คือไม่ได้หวานมากแล้วก็นิ่มค่ะทุกคนไม่มีกลิ่นอะไรเลยถือว่าดีไหมดีนะเราชอบอร่อยมาแล้วครับเจ้าหนูจำมาเพื่อนเราตามมาแล้วนะคะ
เรา ส่วน มา เพื่อน
สั่งยกที่สองได้เซตนี้ขอเป็นเค้กล้วนๆนะคะ
เซต
น้องคนนี้จำชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็นครีมชีสจุกๆฐานด้านล่างอร่อยมากตามมาด้วยทีรามิสุนะคะ
ตาม
ไม่พูดอะไรมากเพื่อนเรากินคนเดียวหมดก้อนเลยจ้ะร้านเขาไม่ได้เปิดตลอดนะคะ เหมือนปีนี้จะเปิดถึงแค่สิ้นเดือนมีนาใครที่อยากมาต้องรีบแล้วเด้อ
ใคร